วันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำสวน
มาทำสวน
เฮ้ย
สวนอะไรครับ
สวนทุเรียน
ทุเรียน โอ้โห
ตอนนี้ แทงยอดทุกอันเลย
ขอดูรองเท้าหน่อยสิ โอ้โห
รองเท้าเริ่มหมดแล้วเราก็รองเท้าเริ่มเหมือนกัน
อืม เป็นไร
รองเท้าแดง เจอของคุณแม่ หัวหน้าครับ
อะไร
เราต้องสำรวจต้นนี้นะครับ ว่ามีแมลงมากินมันหรือเปล่าครับ สำรวจหน่อยครับ
มีนิดหน่อยนะมีค่ะ
มีนิดหน่อยเหรอ
ใช่มีค่ะนิดหน่อย
อ๋อ มีตัวอะไรเอ่ย
มันน่าจะมีมดแบบจะมาสร้างรัง
อ๋อ มีมดเหรอเฮ้ยนั่นไง นั่นไง นี่ไง มดนี่ไง
มันจะชอบกินเผือกของมัน อะไร
นี่ครับ ดูครับ คนสวนกำลังดูแลต้นอะไรครับ อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
แมงโก้
แม่งเปลือก มันก็มีคราบสีดำอยู่นะ แต่ว่ากินได้นะ ต้นนี้กินไม่ได้แล้วนี่เป็นไงมีคราบด้วย คราบรอยดำ
ต้นนี้มันต้องรออีก
แตกยอดแล้วแตกยอด
มันเริ่มแตกยอดแล้ว
แสดงว่ามันเริ่มตื่นแล้วไงเพราะว่าเราอยู่ในวัน เรือ อะไร
โอ้
โอ้โห นายไปไหนมาครับ
แบบนี้สวยมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้ไปหารถไง จั่วรถหายไปแล้ว
เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมมันเป็นตา
หัวหน้าไปไหนก็ไม่รู้
เป็นตาเป็นตาขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
เมื่อกี้หัวหน้า
นี่
ไปหารถไงเมื่อกี้หัวหน้ากับรถเทมมาไปแล้ว
อืม อืม
หัวหน้ายังสายตาไม่ดีนะโอเค
อย่างเงี้ย
โอเค โอเคไหมต้นนี้โอเคไหมครับ
ตัวนี้โอเคตัวนี้สวย